รับใบเหลืองเพิ่มจากกรณีถ่วงเวลานะครับเลยพลาดเกมสำคัญไปเลย ผู้ตัดสินชัยเริกงามสมให้สัญญาณเล่นครับเป็นบอลยาวกันครับแล้วข้างหน้าเป็นเมืองทองที่เอาบอลลงได้อดิศักดิ์คืนไหมธีรศิลป์สวยครับดูรูนแซะอยู่ธีรศิลป์ให้ตามช่องตามน้ำลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหโอกาสแรกของเกมแล้วเป็นเมืองทองครับโอ้โหแล้วลูกนี้เนียนมากๆเนื่องจากว่าเล่นกันสองคนระหว่างอดิศักดิ์กับธีรศิลป์ครับ
โอ้โห นี่เป็นโอกาส ยิงครั้งแรกเลยครับของเมืองทองครับธีรศิลป์ทะลุมาแล้วดูครับ ถึงบอลก่อนแตะหลบธนชัยที่ออกมาพลาดนะครับแล้วก็ยิงโล่งๆเข้าไปครับ ลูกนี้ เป็นประตูที่ขึ้นนำเร็วมากๆครับของเมืองทองครับ โอ้โหแนวรับ ก็ยังกักกันอยู่กับผู้รักษาประตูนะครับ สุดท้าย เรียบร้อยเลยครับ หนึ่งศูนย์ ครับอดิศักดิ์ไกรสอนครับ
โอ้เลือกแต่งบอลจังหวะสุดท้ายดีมากๆครับนี่เล่นเอา แต่งทีเดียวเนี่ยหนีผู้เล่นของชลบุรีไปได้ทั้งหมดทั้งกองหลังทั้งผู้รักษาประตูเล่นเอาคิมจองพิวไปชนกับธนชัยเลยนะครับเห็น เจอกับชลทิศธีรศิลป์ปาดเรียดเข้ามาชนาทิพย์เข้าขวาปั่นลูกดีมารับติดมือครับเป็นธนชัยหนูราชที่ ยังเซฟไม่ได้
เป็นโอกาสเสียครั้งแรกของธนชัยในเกมนี้ครับ ยิงขวาของชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับ มองเห็นช่องแล้วพลิก นี่ยิงดีครับ ธนชัยเองก็รับติดมือเลยครับจังหวะนี้
ธีรพัฒน์ ธีรพัฒน์โยกจะหนีชลทิศแล้วเปิดหักเข้าในไม่ได้เสาสองเอนรี่เอาลง มุมยิงเอาละครับโยกหนีไม่ได้แล้วปาดเรียบเรียบร้อยครับ สองศูนย์ เลยโอ้เยือกเย็นมากๆครับมิเกลเอนรี่แล้วเป็นเมืองทองบุกนำชลบุรี สองศูนย์ โดยใช้เวลาแค่ สิบแปด นาทีเท่านั้นเองนะครับ สามหนึ่งครับ
ดูครับจังหวะแตะของพิรพัฒน์ทำได้ดีครับหนีชลทิศ โยนเข้าไปที่เอนดรีเอนดรีจับมีโอกาสแต่งแล้วโอ้โหสัตว์ลอดขาธนชัยเลยครับ
ใช่
สองศูนย์ครับ
แล้วเป็นคราวนี้ที่เขาเอาชนะอลงกรได้นะครับดวลกันมาตลอดทั้งเกมโยก หาช่องนิดเดียวครับหนีอลงกรมาได้แล้วก็ ยิงอัดเข้าไปตรงมุมแคบนั่นแหละครับไปลอดขาธนชัยพอดี
สุพรรณบุรีก็ยิงกันเยอะครับ
จากเตะมุมเล่นสั้นย้อนมาถึงอดุลตักโด่งไปลูกนี้เอารับหลุดด้วยครับยิงซ้ำอีกทีหนึ่งเข้าไปแต่ผู้ตัดสินเป่าก่อนแล้วนะครับเจอกับปรินซ์ ถอยมาที่สารัตขวามีเติมขึ้นไปตริสตองลูกนี้ถึงบอลหักเข้ามาสวยเอนรี่ยิงยัดเลยครับโอ้โหหลุดเสาสอง
นี่ถือว่าเป็นโอกาส ลุ้นที่น่ากลัวอีกครั้งนะครับของเอนดรีครับมายิงไม่จับเลยครับจังหวะนี้ ต้องชมทางทิสตองโดนะครับ ขยันวิ่งไปสุดเส้นตัดเข้ามาแล้ว
ธนบูลโดนอดุลฉกไปได้จะฉวยโอกาสยิงเลยครับอดุลลูกนี้น้ำหนัก แรงไปหน่อยหนึ่ง อ่าเกือบไปครับ
เริ่มที่จะมั่นใจมากขึ้นแล้วนะครับ เกมรุกของชลบุรีครับ อดุลเองก็กล้ายิงครับจังหวะนี้โอ้โหราวๆสี่สิบหลาเลยนะครับ กวินออกมาเยอะแล้วลูกนี้ เรียกเสียงคือแฟนบอลในสนามได้ดังเลยครับ
ดูแล้วสเต็ปเท้าของกวินเองก็ ก็น่าจะดักทันด้วยเหมือนกันนะครับมาที่อดุล อดุลงัดโด่งขึ้นมาให้ปรินซ์โฉบแล้วเก็บตกโรดิโก้ไปติดโอยามะปรินซ์อีกทีหนึ่งได้เซฟแล้วครับกวินบล็อกอีกทีหนึ่งมาคราวนี้โอยามะไปขวางจังหวะสองจากโรดิโก้ไว้ได้ผู้ตัดสินไม่เป่าให้นะครับโอยามะฝากต่อมาสารัตอาแล้วครับสารัตมีพื้นที่เยอะเลยไม่ยิงครับจ่ายตัดอีกทีหนึ่งมาเน้นๆติดเซฟแล้วบอล ข้ามไปจนได้ครับ สามศูนย์ โดยอดิศักดิ์ไกรสอนครับ
โอ้โหออกมาช้าไปหน่อยครับธนชัยหนูราชจังหวะนี้ แล้วก็ต้อง ชมคนจ่ายด้วยครับดูครับสารัชหักข้อมาแล้ว พยายามปัดครับโดนมือแต่ว่าแหมเอาไม่อยู่ครับบอลไหลเข้าประตูไปครับ สามศูนย์ครับมาเป็นสกอร์ที่ค่อนข้างขาดมากนะครับ
แล้วเป็นแหมช่วงจังหวะ ของเกมที่ชลบุรีเริ่มจะดีขึ้นแล้วเริ่มจะมีความหวังในการทำเกมรุกเพื่อจะลุ้นเอาประตูตีไข่แตกที่ไหนได้ครับ เมืองทองสวนขึ้นมาลูกนี้เนี่ยเริ่มแต่โอยามะที่ไปชิงจังหวะบอลจากโรดิโก้เข้ามาได้แล้วก็หลุดมาถึงเป็นประตู สามศูนย์ ของอดิศักดิ์ไกรสอนไปเลยได้ปรินซ์ถึงบอล ชนลทิศก้มหน้ายิงอัดไปเลยครับต้องทุบออกมาก่อนแล้วเอาโอยามะงัดทิ้งออกมาได้ อดุล เฮนรี่ขายาวกว่าเกริกฤทธิ์อยู่แล้วครับดึงหนีแล้วก็เอาฟาวจากเกริกฤทธิ์เลย
จังหวะแตกของเฮนรี่ครับ เฮนรี่เนี่ย คือมาโวยจังหวะที่โดนขาของเกิร์กฤทธิ์ไปเกี่ยวอีกทีหนึ่งนะครับ จังหวะยิงของชลทิศครับ บอลโดนตัวอดิศรแล้วก็อาโอยามาดิเคลียร์ไวเหลือเกินครับ คือซ้ายขวานี่เคลียร์ไว้ก่อนนะครับ
อืมแล้วผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกไปเลยครับเกมบิ๊กแมตช์
ที่ค่อนข้างขาดทีเดียว
ผู้ตัดสินชัยฤกษ์งามสมครับเป่าเริ่มครึ่งหลัง มาเป็นแผงเลยครับประคองมาอีกสี่คนอดิศรหยอดขึ้นหน้าธีรศิลป์เกี่ยวสุดยอดครับลูกนี้แล้วงัดง่ายๆโอ้โห
นี่ครับอดิศรพามาเองแล้ว ดูการเกี่ยวของธีรศิลป์ครับ ยอดเยี่ยมจริงๆครับแล้วสุดท้ายนี่โอ้จะยิงแบบเหนือชั้นด้วยนะครับ
อืม
แต่ว่าก็ยัง ติดปลายมือครับของธนชัย
คือช็อตแรกที่เกี่ยวบอลยากกว่าตอนยิงแต่ลุ้นจังหวะยิงของชลบุรีบ้างเป็นกวินเซฟไว้ได้ครับโอ้ปกเกล้าอนันต์
รับเต็มข้อเลยครับจังหวะนี้ครับ
สกัดได้และชลทิศยอดกลับเข้าไปใหม่ลูกนี้อันเดอร์สันมงแล้วก็เรียบร้อยครับตีไข่แตกไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสามจากอันเดอร์สันดอสซานโตสกัปตันทีมชลบุรี
ลูกนี้ โยนดีนะครับ จังหวะหยอดของชลทิศแต่ว่ามีธงครับ
เก้า
มีธงล้ำหน้าจากผู้ช่วยผู้ตัดสินครับ
โอ้โห เฮเกอร์ครับโอ้โห ไม่ได้ครับประตูเตะแตกของชลบุรี
จังหวะนี้ชลทิศ จับแล้วมองก่อนนะครับโอ้โห ล้ำครับ ประมาณครึ่งช่วงตัวนะครับ โอ้ลูกนี้แต่ว่าสวยครับต้องชมการโหม่งของดอซันโตด้วยครับมงดีครับแต่ว่าลูก
มีสารัตข้าม ธีรพัฒน์ข้ามธีรศิลป์ยิงลูกนี้มามัน ติดไซส์เยอะไปหน่อยนะครับหลุดเสาออกไปเองให้ตัวใกล้ก่อนนะครับชนาทิพย์คอยหยอดไปที่เอนดรี้จับบอลไม่อยู่ครับแล้วกลายเป็นธนชัยออกมาตะครุบได้ก่อนแก้ตัวสำเร็จในการดวลเดี่ยวกับเอนดรี้แต่ว่าลุ้นจังหวะของปรินซ์ผ่านเข้ามาตรงกลางแต่งหนึ่งจังหวะแล้วโอ้โหยิงหนีไปไหนครับโอ้โห
แต่งจังหวะแรกโดนบีบก็เลยทำให้ยิงออกไปไม่ได้ลุ้นเลยครับอัสซัมเซาโอ้โหนี่แข็งด้วยนะครับอายุน้อยขยันและแข็ง
ครับผู้ตัดสินบอกได้เปรียบเล่นต่อไปเลยมาทั้งแผงชลบุรีเหลือแค่คนเดียวเท่านั้นไหลเข้ามาเอนดรี้จับก่อนดึงหนีแล้วยิงอีกทีหนึ่งมีตัวบล็อกบนเส้นโอ้ไม่เสียครับลูกที่สี่
โอ้โห เนี่ยครับจังหวะเลยมาของชาทิตนะครับไหลมาอินทรีอุขึ้นมาสี่ต่อหนึ่งครับโอ้โหสุดท้าย ธนชัยทำลายจังหวะแล้วสุดท้ายก็ได้ยิงแต่ว่า โอ้ยังสกัดออกมาได้ครับคิมจองพิว
ตอนตอนแรกคิมเนี่ยล้มไปแล้วนะครับ
ครับ อืม ต้องบอกว่าลูกนี้น่าได้ประตูที่สี่สุดๆเลยครับ
โอ้ โอ้เกี่ยวบอลได้สวยมากครับธีรศิลป์ธีรศิลป์ดึงจังหวะรอเอนดี้เติมแล้วก็ฉีกไปเองซ้ายของธีรศิลป์ลูกนี้ติดเซฟครับธนชัยยังบล็อกไว้ได้
แม้แต่ว่าลูกนี้ก็ยังถูกปฏิเสธโดยธนชัยหนูราชครับ อือ อูจังหวะ พาบอลไปนี่ทำดีมากเลยครับ แล้วยิงยัดไปที่เสาแรกครับแต่ว่าโดน ธนชัยใช้ขาเซฟได้ครับ นี่เป็นจังหวะที่ผู้เล่นของชลบุรีเนี่ยโวยว่าน่าจะได้จุดโทษนะครับ จังหวะที่อัศเสาครับโดนแซะด้านหลังโดยอดิศรนะครับ
หาช่องอยู่ปรินซ์สุดท้ายยังไม่จบสักทีเลาะไปเรื่อยปรินซ์เอาล้มเฉยเลยผู้ตัดสิน ตามไปให้ใบเหลืองแล้วครับข้อหาพุ่งโอ้โห มาคนเดียวจริงๆครับช็อตนี้
โดนใบเหลืองไปครับจังหวะนี้ จังหวะพุ่งลงไปกรอบเขตโทษของปรินซ์อัมบงซ่านะครับ แตะสวยแล้วนะครับลากเองลุยเองสุดท้ายโอ้แม่กลายเป็นว่าไม่ได้ยิงครับ เนี่ยครับปัดเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้ว อืม โอ้โหล้มแบบว่าไม่มีคู่กรณีเลยครับ
ล้มแบบยัง ไม่มีวิชาเท่าไหร่ วัฒนาเข้ามาด้านหลังก็เบรกตัวชัดเจนนะครับ จะดูเหมือนว่า เลี้ยงเลาะขึ้นมาชุดนี้นี่ผู้เล่นเมืองทองก็ระวังอัดดุล เคาะมาที่อัสซัมเซางัดขึ้นมาอีกทีสวยครับประกิตพักอกแล้วตามไปยิงลูกนี้มีเสียงนกหวีดล้ำหน้าก่อน
อีกครั้งครับถือว่าจ่ายสวยนะครับ มาจ่าย ดูเหมือนจะ อยู่ในลายเดียวกันเลยนะครับ
อืมถ้าเหลื่อมก็แค่แขนนะครับ
ครับ
เพราะว่าดูจาก เส้นสิบแปดหลาเป็นแนวดักล้ำหน้าได้เลย ไกลครับพีรพัฒน์ซอยขาเข้ามายิงจัดเลยครับลูกนี้มาพุ่งเฉียวเสาแบบได้ลุ้นเหมือนกันแล้วก็ผู้ตัดสินเป่าจบเกมไปเลยนะครับเป็น ชลบุรี เอฟ ซี ครับแพ้ในบ้านให้กับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อสามครับ
ครับโดยทางเมืองทองนะครับได้ประตูจากอดิศักดิ์ไกรสอนนาทีที่สองแล้วก็นาทีสี่สิบสองครับอีกหนึ่งประตูครับจากมิเกลเวนดรีนาทีที่สิบแปดนะครับทำให้เมืองทองนั้นบุกมาเก็บสามแต้มที่ชลบุรีสเตเดียมได้สำเร็จนะครับ